นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระหะโต
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ วันนี้วิดีโอนี้ผมก็จะได้นำเอา วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับ เอามาให้ท่านได้ชมประเภทเสื้อยันต์ของหลวงพ่อกวย ซึ่งหายากมากๆนะครับ สร้างออกมาให้กับจำเพาะคนจริงๆนะครับ แล้วก็มีดหมอนะมีดหมอของหลวงพ่อกวยขนาดเล็กขนาดปากกานะครับ ขนาดประมาณสัก สี่ห้า นิ้วนะครับ เอามาให้ครับท่านได้ชม วัตถุมงคลเหล่านี้เนี่ย เรา ที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ ที่เนี่ยผ้าเนี่ยผ้าเสื้อยันเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยก็คือได้มาจาก ตระกูลเก่าแก่นะครับ ตระกูลเก่าแก่ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมโดยตรงด้วย แล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยด้วยนะครับ ซึ่ง อันเนี้ย ได้มาเพราะเขาเก็บมานานมากนะครับ แล้วก็สนิทชิดเชื้อกับหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยสนิทชิดเชื้อกับหลวงพ่อกวยด้วย แล้วก็ หลวงพ่อกวยนี่ท่านแกะไม้เสาแกะไม้เสากุฏิให้เป็นรูปของท่านเลยนะนะครับ ก็ต้องบอกว่าท่านเนี่ยทำบุญเยอะทำบุญเยอะ แล้วก็สนิทกับหลวงพ่อกวยด้วย แล้วก็ได้วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นวันนี้ผมจะเอาเสื้อยันนะซึ่งเป็นการสร้างพิเศษนะครับ และก็มีดหมอนะครับ เอามาให้ท่านได้ชมว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าเป็นของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ เมื่อเช้านี้ผมก็ทำเกี่ยวกับเรื่องวิดีโอที่แยกแยะวิธีการดูมีดหลวงพ่อกวยกับมีดหลวงพ่อเชื้อไปแล้ว แต่ตอนนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่อง วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยโดยตรงเลยนะครับ เอามาให้ท่านได้ชมวันนี้ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้นะครับ พี่น้องท่านใดอยากจะพูดคุยกับผม อยากจะแนะนำผม อยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรให้ผมฟังเนี่ยก็ มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ตรงนี้ หน้าปกวิดีโอนี้ก็จะแปะเบอร์โทรด้วย แปะ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ด้วย ท่านสามารถสแกน ไลน์ เพิ่มเพื่อน แล้วก็ทักมาทาง ไลน์ ได้ ได้เลยนะครับ เข้าสู่เรื่องราว ผมจะเอาเสื้อยัน อันเนี้ยมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ว่า มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อกวยนะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อกวย พบเจอได้ยากนะครับ พบเจอได้ยากมาก ผ้าเนี่ยเป็นผ้าดิบนะครับเป็นด้ายดิบอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยด้ายดิบอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้อันนี้เป็นด้ายดิบนะครับ เก็บไว้อย่างดีนะครับเก็บไว้อย่างดี เป็นการเขียนยันด้วยมือนะครับ เนี่ยบางคนบอกว่าปั๊มหรืออะไรไม่ใช่ปั๊มนะครับเขียนยันด้วยมือเลยนะครับดูลายมือหลวงพ่อกวยเวลาท่าน เวลาท่านเขียนแบบ บรรจงเนี่ยโอ้โหงดงามดั่งเครื่องปั๊มเลยนะครับงดงามดั่งเครื่องปั๊ม ท่านขนาดท่านจานไว้ในแผ่นไม้นะยังสวยเลยยังสวยเหมือนยังสวยเหมือนปั๊มเอาเลยนะ คือลายมือหลวงพ่อกวยนี่ถ้าเวลาท่านบรรจงนะสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆเนี่ยเราจะเห็นนี่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยบางคนเถียงบอกเป็นเป็นปั๊มเป็นอะไรเนี่ยไม่ได้ปั๊มนะครับไม่ไม่ได้ปั๊มไม่ได้สกรีนนะครับ วิธีการที่เราจะสังเกตว่าเป็นปั๊มหรือสกรีนเนี่ยนะครับ นี่ มาดูอ่า เนี่ยเห็นไหมครับรอยรอยขีดต่อนะรอยขีดต่อนะครับ แล้วก็ มีหลายจุดนะครับอันนี้มีการหนักเบานะฮะมีการวง มีการวงเนี่ยหนักเบาเห็นไหมครับนี่นี่มีการ มีการขีดซ้อนมีการขีดอะไรพวกนี้นะครับ นี่คือลักษณะที่เป็นการเขียนการขีดเอานะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย นะครับอันนี้คือรอยลายมือที่ท่านจารด้วยปากกาดำนะครับปากกาดำปากกาดำหรือดินสอดำนี่นะ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับดูบริเวณนี้ นี่เห็นไหมครับ รอยเชื่อมรอยต่อรอยอะไรพวกนี้นะมันมันมีหมดก็แสดงให้เราเห็นว่านี่คือลักษณะที่ท่านจารยันด้วยมือจริงๆนะครับ จารยันด้วยมือและดินสอเนี่ยยังเปื้อนยังเปื้อนด้วยนะครับดินสอหรือเป็น สีอะไรก็ไม่รู้นะครับเปื้อน เขียนอย่างกับ โอ้โหลายมือสวยมากหลวงพ่อกวยนี่บอกตรงๆนะสวยมากเลยลายมือท่านนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือ ยันเป็นรูปพระเนี่ยเนี่ยจานตรงนี้อิสวาสุเนี่ยนะครับหัวใจพระรัตนตรัยเนี่ยนะ ดูดิ ลายมือหลวงพ่อกวยนี่สุดยอดจริงๆนะ อันนี้เป็นยันของท่านนะครับนะโมพุทธายะอีกแบบอีกแบบหนึ่งเรียกว่ายัน เรียกว่ายันตุ๊กตาของท่านเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ายันอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยนะฮะนี่ แต่ด้านบนก็เป็นตัว ตัวพุทธม้วนอย่างนี้นะครับแบบเดียวกับหลวงปู่ศุขแบบนี้นะครับ อืม ทางด้านนี้เหมือนกันนะครับ สองข้างเลยนะครับ แล้ว ให้ดูตรงนี้อีก เนี่ยเป็นหมึกอันเดียวกันเลยนะครับเป็นหมึกแบบเดียวกัน ท่านจานยันไว้ท่านเขียนไว้ด้วยนะครับ ท่านพระครูกวยนะครับท่านพระครูกวยอันนี้ก็เขียนนะครับไม่ใช่ปั๊มไม่ใช่ปั๊มหรือไม่ใช่สกรีนนะรอยเขียนนะครับ เป็นปากกาแบบเดียวกันเป็นสีดินสอแบบเดียวกันเลยนะครับท่านพระครูกวยนะครับ การเย็บ เนี่ยการเย็บ แบบนี้นะครับ น่าจะสร้างในราวยุคปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเออไม่ใช่ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบขึ้นมานะครับประมาณนี้นะครับ เสื้อยันพวกนี้นะครับ หาเจอยากจริงๆอันนี้สร้างให้เฉพาะคนจริงๆนะครับสร้างให้กับเฉพาะคนนะครับ แล้วก็จานด้านในไว้ด้วยนะอันนี้ในคอเสื้อตัวพุทธม้วนแบบเดียวกับหลวงปู่สุขนะครับเพราะเป็นสาย เป็นสายทางชัยนาทเหมือนกันนะครับ ดูท่านจานยันจิ ตรงนี้อรหังพุทโธนะฮะอรหังพุทโธนะครับ โอ้โห สวยมากจริงๆนะครับสวยมากจริงๆ ดูฮะ ดูครับ นี่ เป็นการจานยันด้วยมือนะครับจานยันด้วยมือเลยอันนี้นะครับไม่ใช่สกรีนไม่ใช่อะไรเลยนะครับ เพราะว่าลายมือหลวงพ่อกวยนี่ เมื่อเช้าผมก็ให้ดูเรื่องรอยลายมือของท่านที่จานอยู่ในด้ามมีดฝักมีดแล้วนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้ มาดูลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่ ที่เราจะ จะจะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับรอยท่านใช้ปากกาขีดนะครับ แล้วมันจะมีรอยหนักตรงนี้พอเอาปากกา ท่านขีดขวางก่อนแล้วก็เอาไม้บรรทัดเนี่ย เอาปากกาไปวางไว้ตรงนี้มันจึงเป็นจุดหนาบริเวณเริ่มต้นนะฮะจุดหนาบริเวณเริ่มต้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ นี่คือลักษณะ การเขียนยันนะครับด้วยมือแล้วก็ตัวหนังสือตัวอักขระยันนี้สวยงามมากนะฮะสวยงาม นี่นะครับ บรรจงจริงๆนะครับอันนี้บรรจงจริงๆเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้จานคำว่า อาปาจักคะและก็คะปะอะ สรุปแล้วเนี่ยเป็นร้อยๆตัวนี้ก็คือสลับไปสลับมาอาปาจักคะคะปะอะอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเนี่ยนะครับ เนี่ย อาปาจักคะนี่ก็เป็นยันของพ่อเฒ่าปั้นวัดค้างคาวนะครับซึ่งเป็นทหารเอกของพระเจ้าตากสินนะครับหลังจากที่กอบกู้บ้านเมืองได้เรียบร้อยแล้วก็ พ่อเฒ่าปั้นเนี่ยท่านเป็นทหารเนี่ย องค์สมเด็จ พระเจ้าตากสินนี่ก็จะบำบำเหน็จรางวัลตำแหน่งยศถาอะไรให้กับทหารที่ร่วมรบกับท่านมานะครับกอบกู้บ้านเมืองมาก็จะมี พ่อเฒ่ารอดแห่งวัดหนองโพ พ่อเฒ่าปั้น เนี่ยแห่งวัดค้างคาวเนี่ยนะครับปรากฏว่าทั้งสององค์นี้ท่านไม่รับตำแหน่งนะครับท่านเบื่อหน่ายท่านก็ออกบวชเดินธุดงค์รอนแรมมาในองค์หนึ่งก็เดินมาที่นี่ ชัยนาทอีกองค์หนึ่งก็เดินไปทางหนองโพนู่นนะครับ ก็เลยเกิดตำนานคำว่ายันอปจคานี่ก็เป็นของยันของพระเฒ่าปั้นวัดค้างคาวนะครับทหารเอกของพระเจ้าตากสินนะครับ ดูนี่ครับ อันนี้คืออปจคะคะปะอะจะทั้งนั้นเลยนะครับสลับไปสลับมานะครับบริเวณนี้นะครับ ยันอีกตัวหนึ่งที่ อยู่ด้านบนนี้นะครับก็เป็นอสังวิสุโรปูสาผู้พระพระผู้สะอะไรเนี่ยย้อนไปย้อนมาตรงนี้อีกนะครับ ย้อนไปย้อนมาตรงนี้อีก ด้านบนนี้เหมือนกันนะครับด้านบนนี้ก็เหมือนกัน นี่ รอยจานทั้งนั้นเลยนะครับไม่ไม่ไม่ใช่สกรีนนะครับรอยจานนะครับลองเอากล้องส่องดีๆจะเป็นรอยจานทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ลายมือของท่านเนี่ยงดงามนะครับงดงามจริงๆนะครับ นี่คือหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามเป็นเสื้อขนาดใหญ่นะครับเป็นเสื้อแบบผมใส่ได้เลยนะฮะเสื้อยันแบบนี้นะครับเป็นผ้าดิบนะฮะได้ดิบได้เหมือนกับอะไรนะ เนี่ยมันเป็นด้ายดิบๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นผ้าดิบอย่างเงี้ยนะฮะ และที่สำคัญก็คือเป็นลายมือของท่านเองด้วยนะครับเป็นลายมือของท่านเองด้วย แล้วก็สมบูรณ์แบบมากเก็บไว้ในตู้เซฟอย่างดีนะครับสำหรับเสื้อยันตัวนี้นะครับ ไม่ได้พบเจอได้ง่ายๆอันนี้สร้างให้กับเฉพาะคนนะครับสร้างให้กับเฉพาะคนเลย นี่เสื้อยันหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามนะครับ นี่ อันนี้เป็นยันลักษณะที่ท่านใช้อยู่บ่อยๆนะครับ นะโมพุทธายะของท่านเนี่ยนะครับสองฝั่งเลยนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งตรงกลางนี้ก็จะจานยันแบบเดียวกับหลวงปู่สุขก็คือพุทธม้วนนะครับพุทธม้วนนี่เราจะเห็นรอยปากกาเนี่ยเราจะเห็นรอยปากกาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือลักษณะเป็นจุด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 เนี่ยบริเวณขีดเริ่มต้นเนี่ยนะครับเป็นการขีดด้วยปากกานะครับ นี่ ดูง่ายๆนะครับเสื้อยันหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามเทพเจ้าแห่งวัดโฆสิตารามนะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆใครติดขัดเรื่องอะไรใครเจออุปสรรคเรื่องอะไรธุรกิจไม่รุ่งโรจน์ธุรกิจมีปัญหาอะไรต่างก็ไปบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อกวยนี่ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคนคลาคล่ำไปที่วัดเนี่ยเพราะว่าไปแก้บนฮะใครไปขออะไรก็ส่วนมากจะได้นะครับคนเลยเต็มวัดเลยตอนนี้นะครับวันธรรมดาคนยังเยอะเลยนะวันธรรมดาคนยังเยอะแต่นี่คือวัตถุมงคลที่ท่านตั้งใจ อธิษฐานจิตปลุกเสกและก็จานยันไว้ให้อย่างงดงามเนี่ยนะต้องบอกว่าหายากมากนะครับหายากพบเจอได้ยากนะครับอันนี้เป็นลูกศิษย์พิเศษนะครับก็เลยเอามาให้ท่านได้ชมแบบนี้เสื้อยันนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ แต่พับแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับพับแล้วไม่ใหญ่แต่นี้มาดูมีดของท่านมั่งเป็นมีดขนาดปากกาเล็กๆเนี่ยขนาดประมาณห้านิ้วเนี่ย นี่ประมาณห้านิ้วนะครับ เล็กกว่าปากกาอีกสั้นกว่าปากกาอีกนะมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดขนาดเล็กเป็นของหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับถูกใช้ถูกอะไรมาเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ แล้วก็ลักษณะก็คือ อ่าเป็นพวกอลูมิเนียมขาปินโตพวกนี้นะครับในการรัดฝักรัด รัดด้ามนะครับรัดกั่นมีดเนี่ยนะครับ เป็นไม้แบบนี้นะครับ นี่ อย่าให้ดูด้านใน ให้ดูด้านในนะครับ ก็เป็นมีดเก่านะฮะในยุคประมาณปีพศสองพันห้าร้อยกว่าๆนะครับอาจจะประมาณปีพศสองพันห้าร้อยถึงห้าร้อยสิบเนี่ยนะครับมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับไม้เก่าลั่นล้าวเหมือนกันนะครับ ถือว่ายังมีความสมบูรณ์เพราะว่า พวกแหมพวกโลหะไม่ได้หลุดไปเลยนะครับเป็นมีดขนาดเล็กนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ แบบเดียวกับมีดหลวงพ่อเดิมเลยนะถ้าหามีดหลวงพ่อเดิมไม่ได้ก็มีดหลวงพ่อกวยเลยนะครับและขนาดเล็กเนี่ยหายากนะครับ เมื่อเช้านี้ผมให้ชมเนี่ยเป็นมีดขนาดสิบสองนิ้วนะครับอันนี้เป็นมีดห้านิ้วนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยเลยนะครับตอกยันตัว ตัวยะไว้แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้แบบนี้นะครับ ทางด้านนี้อักขระคาถาก็จะเป็นคาถาพระพุทธเจ้าตวาดฟ้าป่าหิมพานต์แค่ชื่อพระคาถาอย่างเดียวเนี่ยโอ้โห พระพุทธเจ้าตวาดฟ้าแถมป่าหิมพานต์อีกต่างหากนะครับ <laughs> นะครับ พระคาถาอ่านว่าวาโทโนอะมะมะวานะครับสำหรับเสกน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ไล่ผีไล่ถอนของถอนคุณไสยมนต์ดำเสกอาวุธนะเสกอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับใครเหนียวใครมีอาถรรพ์อะไรต่างๆเนี่ยล้วนแต่เสื่อมคลายไปหมดนะครับเนี่ยวาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวานะครับคาถาพระพุทธเจ้าตวาดฟ้าป่าหิมพานต์นะครับ นี่หลวงพ่อหลวงพ่อกวยนะครับด้านล่างก็เป็นพระเป็นรูปตุ๊กตาเป็นองค์พระนะครับทางด้านนี้ ก็จะเป็น คล้ายตัวหน้าท่อนซ่อนหัวแต่เป็นรูปพระนะครับ ตรงนี้ พระสัมสามวิสเทพะพระสัมสามวิสเทพะพระนารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพนะฮะ พระนารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพพระคาถาบทนี้ คำว่าจักรเนี่ยมันเป็นอาวุธหนึ่งในห้าของเทพที่มีความร้ายแรงที่สุดในจักรวาลนี้นะครับ พระสัมสัมวิสเทพะนะครับพระนารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพคำว่าตรึงก็คือสะกด ไตรไตรภพเนี่ยก็คือโลกทั้งสาม ก็คือขว้างจักรออกไปสะกดโลกทั้งสามก็คือกามภพรูปภพอรูปภพเนี่ย ทั้ง ตั้งแต่สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมาจนถึงมนุษย์มาจนถึง เทพ สวรรค์แล้วก็พรหม พรหมมีรูปพรหมไม่มีรูปเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เขาบอกสะกดได้หมดเลย <laughs> สะกดได้หมดอันนี้เป็น เป็นคล้ายๆกับอุปมาอุปไมยอะไรประเภทนั้นนะพระคาถาบทนี้มีอิทธิฤทธิ์สูงนะฮะพระสัมสัมวิสเทพะพระสัมสัมวิสเทพะพระสัมสัมวิสเทพะนะครับนี่ พระนารายณ์ขว้างจากตรึงไตรภพนะครับสำหรับเสกอาวุธนะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ใช้พระคาถาอาวุธห้าประการของเทพนี่แหละครับปลูกเสกมีดนะครับ อันนี้ก็เป็นจากนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธของเทพเรียกว่าเป็นของพระนารายณ์เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเอามาปลูกเสกมีดเล่มนี้อยู่ใน อักขระคาถาที่อยู่ในข้างใบมีด เล่มนี้ของหลวงพ่อกวยแต่อีกด้านหนึ่งเป็นพระคาถาพระพุทธเจ้าตวาดฟ้าป่าหิมพานต์นะครับแค่ชื่อนี้ก็ นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เลยนี่มีดเล่มขนาดเล็กหายากๆนะครับไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับพบเจอได้ยากของหลวงพ่อกวยขนาดประมาณห้านิ้วนี่ไม่ได้พบเจอได้ง่ายๆนะครับเล็กมากนะครับ เป็นเหล็กขาวเหล็กเก่านะครับอยู่ในยุคประมาณปีพศสองพันห้าร้อยจนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยสิบประมาณนี้นะครับ ของหลวงพ่อกวยนะ สวยงามงดงามนะครับทั้งผ้ายันทั้งมีดหมอนะครับ ก็เอามาให้ท่านได้ชมสั้นๆแบบนี้นี่การตอกอักขระเนี่ยเป็นการตอกด้วยมือทั้งนั้นเห็นไหมครับนี่ เนี่ยเดี๋ยวส่องให้ดูเนี่ยความเก่านะครับเห็นไหมครับนี่ ตอกด้วยมือทั้งนั้นเลยเนี่ยเขาเรียกว่า handmade ทั้งนั้นนะครับนี่ความเก่าของเขาเหล็กของเขาเนี่ยนะครับ ดูสิครับนี่คือ handmade จริงๆนะครับ ของหลวงพ่อกวยแท้สบายตานะครับทั้งผ้ายันทั้งเสื้อยันทั้งมีดหมอนะครับ สบายตานะครับ ประมาณนี้นะครับทำให้ชมสั้นๆนะครับ ประมาณนี้เอาของที่สวยมาให้ชมวันนี้เอาหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเชื้อนะครับ อันนี้ก็ เป็นหลวงพ่อกวยล้วนๆเลยนะครับเอามาให้ท่านได้ชมประมาณนี้นะครับพี่น้องท่านใดนะครับถ้ามีเรื่องราวมีประสบการณ์ดีๆมีข้อมูลดีๆอยากจะแนะนำอยากจะพูดคุยกับผมหรืออยากจะทำความรู้จักกับผมนี่ก็มาทางเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หกนะครับ หน้าปกวิดีโอนี้ผมได้แปะเบอร์โทรแปะ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ไว้ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แล้วก็ทักมาได้เลยนะครับประมาณนี้ เวลาก็พอสมควรนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยมีเงินใช้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง